นี่นี่จะเป็นมีเทอร์โมสแกน
ไหนไหนตัวดี
ตัวนี้ตัวนี้
อย่างอย่างแรกที่เสนอไปก็คือสามจุดเจ็ด จุดสามให้ปรับเป็น เอาตายแล้วนกที่ไหนวะเนี่ย ที่ที่ทำท่าอากาศยานเออจำได้ไหมเออเนี่ยดีนะก็ยังมีก็ยังมีอีก แล้วก็ ต้องใช้ ใช้หน้ากากอนามัย ครับวันนี้ก็เป็น เป็นวันแรกนะครับที่ท่าอากาศยานชุมพรเนี่ยจะได้รับเที่ยวบินเที่ยวแรกที่มาจากกรุงเทพมหานครนะครับมีผู้โดยสารประมาณสัก หกสิบ หกสิบคนนะครับ วันนี้เนี่ยพร้อมด้วยคณะนะฮะของทางท่านสาธารณสุขนะครับของท่านรองผู้ว่าแล้วก็คณะทำงานที่จะมาตรวจสอบความพร้อมของการใช้สนามบินนะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเนี่ยก็ได้มาดูจุดต่างๆที่เราได้มีการเตรียมความพร้อมกันไว้ไม่ว่าจะเป็นทางเข้านะครับก็จะต้องมี การล้างมือนะครับแล้วก็แน่นอนครับคนที่เข้ามาใช้บริการที่สนามบินนี้ก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยรวมทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับสำหรับผู้โดยสารขาเข้าเนี่ยเราก็จะมีการบันทึกบันทึกข้อมูลนะครับว่า จะไปที่ไหนอย่างไรนะครับแล้ว จากนั้นเนี่ยก็ ส่วนผู้โดยสารขาออกนั้นเนี่ยก็มีการป้องกันทั้งเรื่องของการเว้นระยะห่างนะครับมีการกำหนดจุดนะที่ให้เกิดระยะห่างกันรวมทั้งที่นั่งต่างๆเนี่ยก็ได้มีการเว้นระยะ นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ของท่าอากาศยานหรือสายการบินเนี่ยก็ได้มีการป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่